พี่มดแดงไฟครับแล้วถ้าเราต้องไปหาหมออีกก็อย่างที่ผมบอกครับพี่อย่างที่ผมบอก เราไม่ต้องรีบไปเบิกนะครับโอเคผมลืมบอกข้อนี้ไปเนาะ เราเนี่ยไม่ต้องรีบไปเบิกนะครับผมจะบอกตรงนี้ให้นะหลายๆท่านนะครับพลาด ยังไงก็คือ รักษาเนี่ยยังไม่ทันจบเลยรีบไปเบิกเงินแล้วกลัวจะไม่ได้เงินไม่ต้องกลัวนะครับตรงนี้ครับอย่างที่ พี่ธวัฒน์เดี๋ยวสักครู่นะครับพี่เดี๋ยวผมขยายความตรงนั้นให้ เราเนี่ยต้องเรียกร้องทั้งจำนวนนะครับในกรณีที่เราไปตกลงรับเงินก่อนนะครับเราไปรับเงินเขาก่อนเนี่ยทางบริษัทประกันเนี่ยเขาจะมีหนังสือนะครับก็เป็นเหมือนสัญญายินยอมนะครับหนังสือยินยอมก็คือจบเรื่องตรงนี้ เราเนี่ยจะไม่เรียกร้องอะไรอีกแล้วไม่ติดใจเอาความอะไรกับบริษัทอีกแล้วทั้งทางแพ่งทั้งอาญาจบเลย ถ้าเราไปเซ็นนี่จบเลยนะครับได้แค่นั้นนะครับ ต่อให้ไปรักษาอีกนะครับก็ต้องจ่ายเองนะครับตรงนี้เคลียร์ไหมครับพี่มดแดงครับพี่มดแดงไฟเนาะเคลียร์นะครับพี่ตรงนี้